ระหว่างคนเก่ง กับคนที่เราไว้ใจได้ พี่เลือกคนแบบไหน
ไว้ใจได้สิครับ
พี่เลือกคนที่ไว้ใจได้จากอะไร ดูยังไงเนี่ยคนนี้ไว้ใจได้พี่ดูยังไง
มันต้องไปด้วยกันได้จริงๆอ่ะ
ในฐานะพนักงานประจำที่ฟังอยู่เนี่ยผมอยากเป็นคนที่องค์กรไว้ใจ
สิ่งที่คุณจะต้องทำคือหนึ่งเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
ว่าวันนี้คุณทำอะไรอยู่
ครับถ้าเราไม่ปรับอ่ะ มันก็อยู่ที่เดิม
แล้วเจอคนที่พร้อมปรับตัวกับเรา
อือหือ
ทำงานเก่งระดับหนึ่ง อาจจะไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับเราเอาไหมครับ
ครับ เอาครับ
ถ้าเจอคนแบบนั้นแปลว่าคุณเป็น CEO ที่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสาชนศรีปัญญาครับ KP ครับ
บิเวอร์ครับกรวิทย์คานิยอครับ
วันนี้เราอยู่กันในรายการ CEO
เฮงซวย
โอเคครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ครับ EP ที่4นะครับได้ข่าวว่าสิ้นเดือนนี้ปิดงบ
โอ้โห
เป็นไงแน่น
พฤษภาธมิฬครับ
เรียกว่าแน่นเลยนะ แน่นๆเลย
เป๊กๆเลยครับ ลูกค้ามาช่วงนี้นี่คือแบบ เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวขอไปคุยกันเดือนหน้านะครับ
อือฮึแปลว่าระยะเวลาต่อจากนี้มันเป็นระยะเวลาที่เข้มข้นมาก
ใช่เพราะว่าต้องทั้งทำงบออกไปใช่ไหมคุยกับลูกค้าผู้สอบด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ของเราเราเป็นผู้สอบเองด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
มันก็จะทั้งสองขาไง
อือฮึ
เขาก็จะส่งกันมาช่วงนี้แหละครับ
อือฮึแปลว่าพี่ต้องมีคนเก่งในองค์กรเยอะอะดิ
ก็มีมันก็ต้องมี key หลักในแต่ละ
sector
งานแต่ละ sector ที่เราทำอยู่เนาะ
อือฮึ ครับ
ที่เขาก็ต้อง capable ตรงนั้นนะครับ
แล้วทีนี้ผมถามพี่นึงด้วยความที่ scope งานที่พี่กำลังทำอยู่เนี่ยแน่นอนว่าใช้ความละเอียดและรอบคอบมาก เก่งอย่างเดียวมันพอไหมพี่
เก่งเดียวไม่พอ แต่พี่ว่าทุกงานนะจริงๆแล้วเก่งด้วยใจต้องได้ด้วย
เก่งด้วยใจต้องได้ด้วย
เพราะว่าเราอาจจะมีคนเก่งมากๆก็ได้นะแต่สุดท้ายแล้วด้วยงานบัญชีด้วยเนาะ
อือฮึ
เขาอาจจะไม่อยากทำก็ได้
ครับ
เขาอาจจะไม่ชอบเนื้องานแบบนี้ไม่อาจจะแบบ สุดท้าย ต้องอยู่ข้ามอย่างเงี้ยไม่อยากอยู่ละ
อือฮึ อือฮึ
ล่าสุดเลยมีเด็กคนหนึ่งคือ
ครับ
ก็มันก็มีปัญหาชีวิตอะเนาะ
ครับ
ด้วยเนื้องาน nature มันเป็นแบบนี้มันอาจจะต้องมีปิดค่ำบ้างอะไรบ้าง
ครับ
เราไม่โทษกันอ่ะเราต้องไปปรับกระบวนการทำงานเราก็ต้องทำแต่ว่าถามว่าสุดท้ายแล้วคนที่ support คนทำงานแบบนี้
อือฮึ
field นี้ต้องเข้าใจระดับหนึ่ง
อือฮึ
ถ้าไม่ได้รับความเข้าใจจากคนที่บ้านเนี่ย
อือฮึ
ใจมันจะทำไม่ได้ใจมันจะอยู่ไม่สุข
อืม
พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเขาก็เลือกที่จะ ไปตาม way ของเขาดีกว่าอย่างเงี้ย
อ่า ซึ่งเอาจริงๆคือถ้าในมุมมองของพี่เนี่ยก็คือว่า ถ้าเป็น gen ใหม่ gen ใหม่คือ fix เวลาละต้อง fix เวลาละเวลานี้เท่านี้ถ้าที่บ้านไม่เข้าใจก็ไปต่อยาก
พี่มองอย่างนี้ดีกว่าคือคนเราวันนี้มันมีทางเลือกมากขึ้น
ครับ ครับ
และมีความอยากลองอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น
ครับ
คนเราอยากเป็น entrepreneurship มากขึ้นเนาะ
อ่าอ่าใช่
อยากไปขาย อยากไปเปิดร้านทำเล็บ
อือฮึ
อยากไปขาย รองเท้า
อือฮึ
อยากไปเปิด ตลาดนัดเงี้ยเอาผลไม้ที่บ้านมาขายเงี้ยคือเขาอยากลองมันแล้วมันมีตัวอย่างให้เขาเห็นเยอะขึ้น
อือฮึ อือฮึ อ่ามันมีภาพความสำเร็จ
ซึ่งภาพความสำเร็จอ่ะ มันหนึ่งในเท่าไหร่
ใช่ใช่
แต่เราไม่ได้บอกว่าการที่เขาลองแบบนี้มันไม่ดีนะ
ครับ
เราเคยคุยกันไปแล้วเนาะ episode แรกเลยมั้งรู้สึกว่า
ครับ
มันต้องแบ่งเวลาแล้วมันก็จะต้องไปด้วยแบบมีแผนเนาะ
ใช่ใช่
อันนั้นเราคุยกันไปแล้วแต่ว่า กำลังจะแตะให้เห็นว่าเขาต้องการ ทำหลายอย่างมากขึ้น
อือฮึ
ซึ่งพี่ว่าอันนี้จริง
จริงเพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าในยุคสมัยเนี่ยคน gen ใหม่ มองว่าอาชีพเดียวไม่พอก็จริงครับอาชีพเดียวไม่พอเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะขึ้นเนาะแต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่เขา priority ลำดับความสำคัญอย่างไร
ถูกต้อง
แล้วคนส่วนใหญ่ณวันนี้ลำดับความสำคัญไม่ค่อยเป็น
ก็มีส่วน
อือฮึ
แล้วมันก็จะต้องจัดสรรเวลาเนาะ
ครับ
มันก็ไปคู่กัน
ครับ
งานไหนต้องทำก่อนแล้วก็เวลาไหนต้อง อันไหน
อ่า
อย่างเงี้ยครับ
ทีนี้คำถามต่อไปของผมเนี่ยเป็นหัวเรื่องใหญ่ของวันนี้เลย การที่เราเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็น CEO เนี่ยพี่ ระหว่างคนเก่ง กับคนที่เราไว้ใจได้ พี่เลือกคนแบบไหน
ไว้ใจได้สิครับ
เพราะอะไร
หนึ่งคนที่เราไว้ใจได้แปลว่าเขา get เรานะ
ครับ
ใช่ไหม
ถูกต้อง
อันที่สองนอกจาก get แล้ว ก็ต้อง deliver ได้ด้วยแหละ
อือหือ get แล้วก็สามารถที่จะทั้งสื่อสารส่งต่อดูแลการจัดการ
หรือทำได้อะ
อือหือ
เพราะว่าทุกระดับถูกป่ะ
ครับ
คืออย่างเราเป็น CEO เราก็จะมีเมื่อกี้ที่บอกก็คือมี key person ในแต่ละฟังก์ชัน
ใช่
ที่เขา get แล้วเขาเอาไปสื่อสารต่อได้แบบที่น้องบอกใช่ไหมครับ
ใช่
แต่เราเองก็อาจจะต้องมีส่วนซึ่งอาจจะไม่ได้องค์กรใหญ่มากเนาะเราเองก็จะต้องมีส่วนในการที่จะลงไปช่วย support น้องๆที่เลเวลถัดไป
อือหือ ครับ
เพื่อช่วย build up เขาขึ้นมาด้วย
ครับ
เพื่อให้เป็นแผงที่2ได้
ครับ
แล้วเราก็ขยายธุรกิจได้
ครับ
แต่การที่เราจะลงไปทำอย่างนั้นได้คนเหล่านี้ก็ต้อง get ได้ด้วย
ครับ
ไว้ใจได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ที่แล้วสุดท้ายพี่ว่า ใจมันต้องได้อะ
ครับ
ใจมันต้องได้ก็คือ attitude เขาต้องได้อะ
อืมจริงจริง
ซึ่งสมัยนี้สำคัญที่สุดแบบที่บอกไปตอนที่แล้วคือแบบ มันต้องไปด้วยกันได้จริงๆอะ
อืม
ถ้าจะมาแบบ6 โมง cut off ปึ้ง เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องเจอหนูนะถ้าพูดกันตรงๆเลยพี่ไม่เอานะ
อืม
พี่ไม่ได้หมายความว่าเสาร์อาทิตย์พี่จะติดต่อตลอดเวลา แต่พี่เอาคนที่เฮ้ยพี่ด่วนจริงๆว่ะ
ถ้ามันจำเป็นจริง
พี่คิดแล้วว่า พี่จะกวนเขาเนี่ยพี่คิดเยอะมากว่ามันจำเป็นจริงๆ
ๆอืม
พี่ขอช่วยพี่หน่อยนะ
อืม
เพราะพี่ต้องตอบลูกค้าแบบเร็วมากจริง
อืมด้วย scope งาน
ๆแล้วมันจะได้จบไป
ต่าง
แล้วเราไปทำอย่างอื่นกัน
ๆพี่เลือกคนที่ไว้ใจได้เนี่ยเมื่อกี้ที่พี่บอกผมว่าแน่นอนแหละเรื่องเวลาเนี่ยสำคัญละเพราะว่าเขาก็ต้องเป็นคนที่มี target ชัดเจนว่าเขามาเพื่องานเลยดังนั้นคำถามคือ แล้วในฐานะ CEO อะพี่เลือกคนที่ไว้ใจได้จากอะไร ดูยังไงเนี่ยคนที่ไว้ใจได้พี่ดูยังไง
ทุก step นะครับตั้งแต่ process การคัดคน
อือฮึ
วันนี้ที่ออฟฟิศอะสุดท้ายจบที่พี่ทุกคน
อืม
ความหมายก็คือพี่ยังเอาตัวเองลงไปอยู่ใน process การคัดคนอยู่
อ่าครับผม
ถึงแม้เขาจะผ่าน step การสัมภาษณ์1 2แต่สุดท้ายขอพี่ดูหน่อย
อืม
อย่างเงี้ยนะครับ
ผมด้วยผมเหมือนกัน
เหมือนกันไหมเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกัน
ตั้งแต่ step นั้น
อือฮึ
แล้วเราก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนา
อือฮึ
ที่ออฟฟิศเนี่ยคือ อย่างเราทำบัญชีเนี่ยแล้วเรามีอย่างอื่นเนาะแต่ว่าหลักแล้วอย่างวันนี้ก็ยังเป็นบัญชีอยู่
ครับ ครับ
เราจะต้องทำให้ครบ loop เราต้องฝึกให้เขาทำให้ครบ loop
ครับ
เขาจะต้องเป็นและเขาจะต้องเก่งเพราะเราคือสถาบัน
ครับ
แล้วเขาจะต้องพอเขาประทับตาเราออกไปแล้วอ่ะ แปลว่าเขาจะต้องทำเป็นเต็ม loop
อืม
ถึงแม้เขาจะเลือกไม่อยู่กับเราก็ตาม
อืมอืม
หรือว่าสุดท้ายแล้วมันไปต่อด้วยกันไม่ได้ด้วยเหตุผลใดก็ตาม
แปลว่าพี่เลือกที่จะทำงานกับคนที่เก่งแล้วพี่แล้วหลายๆคนเคยถามเคยน่าจะเคยถามพี่แน่นอนพี่สอนให้เขาเก่งแล้วอะพี่ไม่กลัวเขาออกไปทำเองเหรอ
ก็เสียดายใช้คำว่าเสียดายไหมเสียดายแต่ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองเสมอครับ
อืม อืม อืมครับ
แล้วเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง โกรธกัน
อืม
เกลียดกัน
จริงจริง
จริงไหม
จริงจริงจริง
ก็เหมือนปุ้งอะ
ผม
วันนี้ถ้าสอนเขาเก่งแล้วเขาดิวลูกค้าได้แล้ว แล้วเขาออกไปทำของตัวเอง
อืม
ซึ่งอย่างเราอะทั้งคู่อะเป็น
ครับ
industry ที่
มีคู่แข่งเยอะต้องบอกอย่างนี้กันอ่ะ
entry มันง่ายมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
การเข้าสู่ industry นี้มันง่ายนะ
ครับ
ของพี่อาจจะยากกว่าของปุ้งนิดนึงด้วยซ้ำไปคือมันต้องมีดีกรีนิดนึง
อ่าใช่ด้วย ถูกต้องแล้วด้วยความ specialist ของอาชีพอืม
นิดนึงแต่อย่างของปุ้งอะอาชีพไหนก็มาทำได้อะ
ใช่ใช่ถูกถูกถูก
จริงไหมเพราะฉะนั้นคือใครก็เข้ามาได้อะแต่สุดท้ายของสุดท้ายอะครับการจะยืนระยะอยู่ได้
อือหือ
มันก็คือ แบรนด์
ครับ
มันก็คือความรับผิดชอบ
ครับ
ซึ่งมันก็กลับมาที่ความไว้ใจ
อ่า
แปลว่า ถ้ามันอยู่ด้วยความไว้ใจซึ่งกันและกันน่ะแล้วมีอะไรที่เราคุยกันน่ะ
อือฮึ อือฮึ
มันก็จะทำให้มันไปได้
โอ้ เยี่ยมเลย
แล้วสุดท้ายของพี่คือพี่ใช้คำว่าทีมเนาะ
ครับ
ทีมทุกคนพี่ก็จะสื่อสารทุกตลอดเวลาว่าคุณมีสิทธิ์เป็น partnership แล้วสร้างทีมของตัวเองขึ้นมาโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องออกไปอยู่ข้างนอกแล้วสร้างของตัวเอง
อือฮึ
คุณใช้ resource ตรงนี้ของเราสิในการที่คุณจะสร้างพอร์ตของตัวเองสร้างทีมของตัวเองแล้วคุณก็เป็น partnership ไป มันก็เหมือนเขาก็เป็น partner ถูกป่ะแล้วเขาก็เหมือนเป็นของเขาเองด้วยนะครับ
โอ้เยี่ยมผมจับใจความได้อย่างนี้ว่าที่พี่กำลังจะสื่อสารคือว่าในฐานะที่เราเป็น CEO เนี่ยปีกเราก็ต้องใหญ่พอแล้วมี space ให้เขาเติบโตถูกไหมพี่
ใช่
แล้วมีพื้นที่ให้เขาครีเอทีฟโอ้โอเคเยี่ยมสำหรับ
ใช่
ในเมื่อกี้ในมุมมองของ CEO ถ้าเป็นในมุมมองของ ผมเนี่ย เป็นพนักงานคนหนึ่ง ผมอยากเป็นคนที่องค์กรไว้ใจ
อย่าเป็นลูกรัก
เอาง่ายคืออยากเป็นลูกรักองค์กรอะอยากเป็นคนที่องค์กรแบบถ้านายคนนี้โอเคฉันให้เธอไว้ใจเธอเลย 100% เมื่อกี้ CEO บอกว่าต้องการคนแบบเนี้ย แล้วถ้าผมอะในฐานะพนักงานประจำที่ฟังอยู่เนี่ยแล้วอยากเป็นลูกรักอะ
คุณต้องรู้จักคำคำหนึ่งครับ ซึ่งมันคือคำว่า managing up
อือฮึ
มันคือการบริหารขึ้นบน
อือฮึ
เราเป็นพนักงานเนี่ยมันจะมีเลเวลลำดับขั้น
ครับ
ซึ่งเราจะอยู่ข้างล่างซึ่งเขาจะ manage เราแต่ลืมว่าคุณก็ต้อง
ครับ
manage up ขึ้นไปเหมือนกัน
อืม
สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ 1 เข้าใจบทบาทหน้าที่ของตัวเอง
อืม
ว่าวันนี้คุณทำอะไรอยู่
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบยังไงกับ งานของบริษัท
ครับ
ถ้ามันเป็น SME อ่ะ มันก็เป็นของบริษัทไปเลยถูกป่ะ
ครับ
กับถ้ามันเป็นบริษัทที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือของแผนกคุณ
ครับ
ของส่วนงานภูมิภาคของคุณอะไรก็แล้วแต่ มันเชื่อมยังไงอ่ะ มันส่งผลให้ performance ของบริษัทคุณไปยังไงล่ะ
อืม
คุณต้องเข้าใจตรงนั้นก่อน
ครับ
อันดับแรก พอคุณเข้าใจแล้วอ่ะคุณจะรู้ว่าบริษัทต้องการอะไรจากคุณ
อือฮึ
แล้วคุณจะ deliver งานตรงนั้นออกมาได้ยังไงให้มันตอบโจทย์นั้น เป็นอย่างที่สองถูกไหมแปลว่า
ครับ
objective ต้องตีให้เคลียร์ก่อนเนาะ
ว่าองค์กรต้องการอะไร
ว่าองค์กรต้องการอะไร
อ่า
พอองค์กรต้องการอะไรเสร็จก็มาตีว่าแล้วหัวหน้างานคุณอ่ะ ต้องการอะไรจากคุณ
อือฮึ
ถูกไหม
ถูก
หัวหน้าหนึ่งคน มีสไตล์ของตัวเองทั้งนั้นแหละ
แน่นอนครับจริงนะจริง
ไม่ได้หมายความว่าการเป็นลูกรักแล้วต้องเอาใจนาย ถูกครับท่านดีครับผม ใช่แล้วตามนี้ไม่ใช่ ถ้าคุณเจอหัวหน้าแบบนั้นน่ะ หนีซะ
จริงจริงอันนี้ขอเสริมของพี่เลย
ถ้าคุณต้องการที่จะ
จริง
ถ้าคุณไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ
อือฮึ
ถ้าคุณเป็นอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณแต่ว่าถ้าคุณไม่ใช่คนอย่างนั้นแล้วคุณเจอเจ้านายแบบนั้นแปลว่าคุณอยู่ไม่ถูกที่
แล้วคุณจะไม่โต
แล้วคุณจะไม่โตเพราะว่าคุณไม่อยากทำแบบนั้นถามตัวเองก่อนว่าอยากทำแบบนั้นไหม
ถูกดังนั้นสรุปก็คือว่าอันที่หนึ่งเลยคุณต้องรู้แต่ก่อนว่าวันนี้คำว่า managing up ของพี่เนี่ยก็คือว่าเราต้องรู้ก่อนว่า objective หลัก
คืออะไร
ผมคิดแบบ outside in เลยนะถ้ารู้ว่าบริษัททำแบบนี้ เราจะทำยังไง ที่จะไปแบบนั้น
ใช่
แล้วองค์ประกอบไหนบ้างที่จะทำให้เราไปถึงแบบนั้น
ใช่
list มันออกมา
ถูกแล้วก็เจ้านายคุณต้องการอะไร
อ่า
คุณ list มันออกมาสิเขาต้องการให้คุณทำ skill เพิ่มขึ้น
อือฮึ
วันเนี้ย พี่มีตัวอย่างหนึ่งก็ได้
ครับ
เอาจะได้เห็นภาพมากขึ้น
ครับ
เราดู TikTok กันทุกคนแหละ
ครับ
วันเนี้ยมีโชว์รูมขายรถที่หนึ่ง
ครับ
ไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกัน
อ่าครับ
ซึ่งพี่ทึ่งเขานะแล้วพี่ชมเชยเขาด้วยนะจากเซลล์ธรรมดาทั่วไปที่เราขายรถแล้วเรารอลูกค้า
ครับ
เขาเปลี่ยนองค์กรเขาให้เซลล์ทุกคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อือฮึ
แล้วทุกคนมีช่องของตัวเองหมดเลย
อือฮึ
นั่นคือถ้าคุณตาม frame เมื่อกี้นะ แปลว่าคุณดูแล้วใช่ป่ะว่าองค์กรต้องการให้คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ครับ
แล้วเจ้านายคุณต้องการให้คุณทำอะไรมีคลิปใช่ป่ะ
ครับ
ทุกวันอย่างน้อยวันละกี่คลิป
อืม อือฮึ
เพื่อขายของได้ถูกป่ะ
ใช่
และเขาพร้อมลงมาลุยลงมาเล่นกับคุณตั้งแต่ CEO จนหัวหน้าแผนกทุกแผนกลงมาเล่นกับคุณหมดเลยนะ
ครับ
คุณจะทำอะไรก็ได้แปลว่าคุณก็ต้องไปทำตัวเองให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้ได้
อ่า
ใช่ป่ะ
ถูกต้องครับ
แล้ว แปลว่าคุณต้องมี skill
อือฮึ
ถ่ายด้วยโทรศัพท์ทุกคนมี
ถูกต้อง
ตัดง่ายๆแบบที่ทุกคนทำได้ ใช่ป่ะนั่นคือต้องตีให้แตกว่า
งั้น
เขาต้องการอะไร แล้วถ้าเกิดคุณทำได้เสร็จปุ๊บอะยอดวิวคุณทะลุอะ แปลว่าเขามองมาแล้วว่าพอยอดวิวมันทะลุอะ ยอดขายคุณจะตามมาเอง
ถูกต้อง ถูกต้องอ่ะคุณคุ้นไหมฮะ คุณคุ้นไหม <laughs> เอ๊ะอันนี้องค์กรรถหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คุ้นๆนะฮะโอเค
เอ้าเหรอเหมือนเลยเหรอ
คล้ายๆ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 
อ๋อครับ
โอเคโอเค
เหมือนเลยเนาะ
ซึ่งผมก็จะบอกว่าจริงพี่คือ ในมุมมองผมนะวันนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยน
อ่า
ถ้าทำการตลาดแบบเดิมมันไม่ได้แล้วถ้าเราลูกค้าวิ่งเข้ามาหาอย่างผมยกตัวอย่างเรื่องรถแล้วกัน พี่เชื่อไหมปีนี้เป็นปีที่ บ้านเราประเทศไทยเนี่ยยึดรถอะเยอะที่สุดนะ
อืมเชื่อ
คือคนเจ้าของรถ <laughs> ถูกยึดรถหนึ่งเลยดูจากงบของบริษัทหลายๆบริษัทแล้วก็ดูจากแบงก์หลายๆแบงก์อ่ะที่เขาว่าเสนอเรื่องเข้ามาเนี่ยมันคือเขาโดนยึดรถและปล่อยหนี้เสียเยอะมาก
อ่า ใช่
ทำให้วันนี้การแข่งขันด้านการขายมันเพิ่มขึ้นถ้าคุณยังมารอให้ลูกค้าวิ่งเข้าศูนย์ไม่มีทาง
ไม่มีทางครับ
ไม่มีทางหรือว่าแค่แบบให้ศูนย์นะยิงอ่ะสมมุตินะรถยี่ห้อตา
ถูก
ใบพัดสีน้ำเงินอ่ะ
อืม
ยี่ห้อหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
พี่จะเห็นเลยว่าถ้าเซลล์อ่ะของยี่ห้อนี้ทำช่องทุกคน
อืม
ใครไม่ทำนี่ขายไม่ได้
อืม
จริงอันนี้เรื่องจริง
ยี่ห้อ ยี่ห้อเดียวกับเราหรือเปล่านะ
ใช่ <laughs> คุณ
<laughs> คุณเนาะ
แต่ว่าแต่ก็เราแต่รถเขามันเป็นรถยุโรปไงใช่ไหม
เออ
ทีเนี้ยผมสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือว่าถ้าคุณยังไม่ปรับอ่ะคนอื่นเขาปรับไปก่อนแล้วอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม เราก็ต้องถูกบังคับให้ปรับอยู่ดีอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมคำว่าปรับอ่ะ
อืม
มันกลับมาวนมาอีกแล้วนะ
ใช่ใช่
สุดท้ายคือ อยากเป็นลูกรักพร้อมปรับไปกับเขาไหมอ่ะ
ถูก
ไม่ใช่แบบเขาให้ทำอะไร
อือฮึ
อีกแล้ว
อืม
งานมาใหม่ ทำอะไรวะเนี่ย
ถูกต้อง
จะได้ไหมอ่ะ
ถูกต้องมันก็มีอยู่สองแบบอะพี่
เอาอย่างเงียบสิครับอุ้ย พี่พูดตรงไปเหรอ
<laughs> แต่ต้องบอกตรงครับว่าจริงเพราะอะไรวันนี้ ถ้าเราไม่ปรับอ่ะ มันก็อยู่ที่เดิม
ใช
แล้ววัน่นี้สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ผมท้าเลยว่าถ้าเจ้าของกิจการคนไหนไม่รีบปรับตัวตายเรียบ ตายเรียบแน่นอน 1,000,000%
จริงครับอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้
1,000,000%รายการนี้ก็เหมือนกันถ้าไม่ปรับตัวก็ตายเรียบ
ก็ตายเรียบครับ
ตายเรียบตายเรียบดังนั้นมันเลี่ยงและปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้การที่เราปรับตัวไวย่อมดีกว่าแต่ก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
ถูก
สื่อสารกับองค์กรบ่อย
เพราะฉะนั้นถ้า เราเป็น CEO
ๆครับ
แล้วเจอคนที่ พร้อมปรับตัวกับเรา
อือหือ
ทำงานเก่งระดับหนึ่ง
อ่า
อาจจะไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้
อือหือ
แต่สุดท้ายแล้วเรารู้ว่าเขาเก็ตในสิ่งที่เราพูด
อือหือ
แล้วเขาพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับเรา
ครับ
เอาไหมครับ
เอาครับ
ถ้าเจอคนแบบนั้นแปลว่าคุณเป็น CEO ที่
ที่เฮง จริง
โคตรเฮงครับ
โคตรเฮงอะมหาเฮงฮะถ้าเจอนะฮะ
นั่นแหละ
ใช่ก็คือเราก็หวังว่าจะเจอนะครับผมแล้วแต่ผมเชื่ออย่างนี้ว่าจริงๆอ่ะคนมันจะดึงดูดกันตั้งแต่สัมภาษณ์ละ
อืม
แล้วเรามักจะดูออกประมาณ 50% แล้วกันตอนสัมภาษณ์
ประมาณนั้น
ใช่ใช่ทีนี้ chapter อีก chapter หนึ่งที่มีคำถามจากทางบ้านเข้ามา ถามว่าในองค์กรเนี่ย ผมว่าหลายๆองค์กรมีเนาะองค์กรที่มีพนักงานเยอะๆเนี่ย
อืม
มีการแบ่งก๊กแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเนี่ย มีไหมของพี่มีไหมมีบ้างไหม
อืม มีทุกรูปแบบ
จัดการยังไง
ทั้งแบบไม่ชอบหน้ากัน
ครับ
ไม่คุยกัน
ครับ
หรือคิดลบ
อืม
แล้วแพร่กระจายความลบนั้น
ก็คือ toxic
เป็นก๊ก toxic อ่ะ
อืมอืม
ครับ ก็ถามว่าจะจัดการยังไงก็คือ ทำความเข้าใจก่อนครับ ทำความเข้าใจว่าที่มัน toxic อ่ะ หรือที่มันลบอ่ะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งที่มันไม่เข้าใจกันอ่ะ
ครับ
เนื้อจริงๆแล้วมันคืออะไร
อืม
ซึ่งหลักๆมันก็จะไม่พ้นเรื่องว่าคนนี้ได้อย่างนี้คนนี้เป็นลูกรักอย่างนั้นคนนี้ ได้ไม่พอแบบนี้ แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปจริงๆนะการที่บอกว่าแต่เราต้องมั่นใจก่อนนะว่าเราก็จ่าย according to peer นะความหมายคือในสิ่งที่เราจ่ายในฐานะเป็น CEO ไม่ใช่ว่าเราไปกด เงินเดือนหรือโบนัสเราไม่ให้อะไรอย่างนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าเรามั่นใจแบบนั้นได้แล้ว มันมักจะเจอว่า เขาใช้จ่ายเกินตัวไหม
อืม
แล้วมันก็มักจะไม่พอเสมอแล้วเขาก็จะกลับมาบอกว่าสิ่งที่เขาได้มันไม่พอ
อือฮึ
หรือ ทำไมคนนี้ได้อย่างนั้นทำไมคนนั้นได้อย่างนี้แต่ทั้งที่
อือฮึ
ทุกคนที่เป็น CEO อะครับก็ต้องใช้ resource ของตัวเองให้เหมาะสมอยู่แล้ว
ถูกต้อง
เขาอาจจะมองไม่เห็นภาพตรงนั้นก็ได้
อือฮึ
มันก็ต้องกลับไปดูว่าสาเหตุของมันคืออะไร
ครับ
มันจะมีคนคนหนึ่งในออฟฟิศนะพี่คิดว่าที่เรดาร์เขาจะเปิด
<chuckles> มี
แล้วเขาจะรู้ว่าเรื่องจริงมันคืออะไร
ใช่มี
ทำ fact finding ก่อนครับ <laughs> ว่าเรื่องจริงมันคืออะไร
คือค้นหาความจริงก่อน
ว่าเรื่องจริงมันคืออย่างนี้นะ น้องมีปัญหาครอบครัวน้องมีปัญหาเรื่องเงินน้อง
เล่นการพนันหรือเปล่า
ไม่พอใจตรงนี้แบบนี้งานหนักเกินไปน้องทำไม่ทัน
อ่า
จะได้กลับไปดูว่าอ๋อแปลว่าต้องกลับไปดู process การทำงานเขา
ครับ
ช่วยทำให้เขา สบายใจขึ้น
ครับ
ได้ยังไงบ้าง
อือฮึ
สุดท้ายอย่างที่สองก็คือเรียกมาคุยครับ
ครับ
คุยแบบตรงไปตรงมา
ครับ
พี่มักจะเป็นอย่างนั้นนะพี่จะไม่ค่อยรักษาโดยการเลี้ยงไข้ โดยที่เราก็พอจะรู้อยู่แล้วล่ะว่า เราก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าคนนี้ไม่ไหว
ครับ
แต่เราก็พูดตรงๆไปเลยถ้าแบบนั้นเราสุดท้ายก็จบกันด้วยดีดีกว่า
อืมก็คือดีกว่าต้องมายื้อกันไป
ใช่ครับ
แล้วให้มันเสียใจกัน
ถูกต้องครับ
พี่เคยเจอไหมว่าแบบหลายๆคนพนักงานเนี้ยตอนที่เขาจะออก คือผมในอดีตนะเจอบ่อยแต่ตอนนี้ไม่ค่อยละ มักจะทิ้งงานไปเลยแบบรู้ว่าจะออกแล้วก็ไม่เอาอะไรแล้วอะ
พี่ถามกลับเมื่อก่อนอะเจอบ่อยตอนนี้ไม่เจอละ
ใช่
อะไรที่เปลี่ยนไป
หนึ่งเลย HR แข็งแรงมากขึ้น
อ่า
สองเรื่องของ KPI ในงานชัดเจนมากขึ้น
อ่า
สามมีเรื่องกฎหมายแรงงานเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า
สี่นะครับเรื่องของความสัมพันธ์ในองค์กร
อืม
ที่การแบ่งก๊กแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่บอกว่าไม่มีนะ น้อยลงถึงถ้าเป็นตัวเลขก็ประมาณ 90% สี่อย่าง
อืม
ถามเองตอบเองชงเอง
<laughs>
อันนี้จะพูดเองหรือเปล่าครับเนี่ย ความในใจหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็4อย่างใช่ไหมกฎหมายแรงงานก็ตามนั้นเนาะเราก็พอองค์กรมันใหญ่ขึ้นเนี่ย
ครับ
สั้นๆก็คือมันก็ต้องทุกที่มันต้องมีกฎ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ทั้งกฎบริษัทแล้วก็กฎหมาย
ใช่ถูกต้อง
ถ้าทุกคนเป็นไปตามนั้นองค์กรที่พี่เชื่อนะเกิน15คนขึ้นไปอ่ะสุดท้ายคุณต้องเริ่มมีกฎมีเกณฑ์ละ
ต้อง
เพื่อให้มันเท่าเทียมกันแล้วมันจะไม่เกิดความน้อยใจกัน
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้อันที่1ใช่ไหมครับ
อือฮึครับ
อันที่2เรื่องความสัมพันธ์มันต้องเสริมสร้างอยู่แล้วเพราะเราต้องสื่อสารในฐานะ CEO เนาะ
ครับ
เราต้องสื่อสารอยู่แล้วว่าเราอยากเห็นอะไรเราอยากให้มันเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกวันนี้ก็ยังฝึกอยู่นะก็คือเรื่องของการฟัง
ครับ ครับ
ถ้าเราฟังเขาได้เพิ่มขึ้น เราจะรู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วบางทีเราจะได้
อืม
solution ดีด้วย
อืมจริง
แล้วความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นไปด้วย
อืมจริงครับ
แล้วเมื่อกี้มีอะไรอีกนะอีก2อย่าง
เรื่องของการสื่อสารภายในองค์กรดีขึ้น HR เนาะอะไรเอามาสี่อย่างเอาเลย
HR แข็งแรงขึ้นเนี่ย
HR แข็งแรงขึ้น
คำว่า HR แข็งแรงขึ้นแปลว่าเอากฎที่เมื่อกี้พูดมาใช้
ถูกต้อง
ลงไปแก้ปัญหา
ถูกต้อง
ถูกป่ะก็ลงไป fact finding ว่าปัญหามันคืออะไร
และมี KPI วัดผล
แล้วก็สุดท้ายก็คือเอา KPI
อ่า
มาใช้ในการวัดผลถูกป่ะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้น KPI มันก็ต้องชัดครับ
ครับ
แล้วพี่จะบอกเลยนะคนรุ่นเดิม
ครับ
อย่างพี่เนี่ยรับต่อกิจการ
ครับ
จะมีคนรุ่นเดิม
ครับ
คนรุ่นเดิมจะเป็นคนที่ ภาษาเหนือคือเอ็นดูเปิล
อ่าตัวจะไปเงี้ยเปิ้ล
เอ็นดูเปิล
เป็นกะเอ็นดูเปิ้ลเนาะปรากฏเท่าแล้วอ่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเอ็นดูเขา
เดี๋ยวเราขาด
ใช่ไหม
จริงครับ
เพราะสุดท้ายอ่ะแต่คนเหล่านี้เขาก็เป็น key person ของพี่นะ
อืม
จนวันนี้เขาได้เรียนรู้ละ
อืมอืมอืม
พี่จะมีคำคำหนึ่งที่พี่ดีใจมากเลยที่ออกมาจากปากเขาทุกคนแล้ววันนี้
คือ
สุดมือสอยกับปล่อยไปเหีย
อืมคือเราทำเต็มที่ละเราพุชเต็มที่ละ
แปลว่า เพราะนี่คือองค์กรพี่ไงองค์กรพี่คือพี่จะไม่ค่อยแบบใช่พี่รู้แล้วแหละว่าถ้า attitude แบบนี้อะไรแบบนี้มันไม่ work แต่พี่จะไม่เป็นคนไปไล่เขาออก
อืม
แต่พี่จะคุยแล้วตกลงกันมากกว่า แล้วสุดท้ายมันแล้วพี่จะไม่เป็นคนพูดว่าออกเถอะ
อืม ครับ
เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะเขาจะรู้เองว่า เรา direction เราชัดเจน
ครับ
แปลว่า KPI เราชัดเจน direction เขาชัดเจนถ้าเขาทำไม่ได้เขาจะเป็นฝ่ายไปจากเราเองแล้วสุดท้ายอ่ะมันก็คือการคัดคนไปนั่นแหละครับ สุดท้ายกลับมาที่ HR แข็งแรงเพราะ HR ต้องสูดยาดมลึกๆเพราะ HR ต้องหาคนให้ปรุงเรื่อยๆ
ถูกต้องนะครับเอาเรื่องจริงเรื่องจริง เพราะว่าฝ่ายที่จะมีการ turnover บ่อยคือฝ่ายขาย
อืม
นึงด้วย KPI เนาะมันค่อนข้างที่จะ ตึงเลยผมบอกเลยตึงเลยคนที่อยู่รอดในที่นี้ได้ก็ต้องบอกเลยว่าหนึ่งเขาต้องปรับตัว นะครับแต่ผมว่าไม่ใช่แค่ผมหรอกผมว่าทุกที่อ่ะต้องปรับตัวหมด
ใช่
จริงแล้วก็บางทีเนี่ยสิ่งหนึ่งนะที่ผมได้จากเรื่อง HR เนี่ยนะคือ ถ้าเราได้ HR ที่แข็งแรง และ เก่งคำว่าเก่งของผมมีอยู่2อย่าง1ฟังเก่ง
อืม
กับ2สื่อสารเป็น
อืม
ยากนะพี่แต่
ยากนะ
ผมโคตรเฮงเลยผมบอกว่าผมคือ CEO ที่เฮงมากเพราะผมมีที่ HR วันนี้ที่มี2อย่างนี้
อืม
จริงมันสำคัญเพราะอะไรอย่างเช่นบางคนน่ะ HR บางคนน่ะอยากเอาใจผู้บริหารเนาะ
พนักงาน
แล้วบางคนเอาใจพนักงาน
อ่า
บางคนอยู่กับผู้บริหารอย่างเดียวไม่ฟังพนักงานเลยอย่างเงี้ยคือคนที่ balance ไม่เป็นน่ะ
อ่า คือมันต้องตรงกลางๆแหละ
ใช่
อะไรที่มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปมันก็ไม่ดีครับ
ถูกใช่
เพราะฉะนั้นคือ HR ที่เก่งก็คือ HR ที่เข้าใจในสิ่งที่ผู้บริหารอยากได้นั่นคือ
ครับ
KPI ที่เซตไว้
ครับ
กับอย่างที่สองก็คือว่าเขารู้แล้วว่าเขาจะประสานใจพนักงานยังไง
ถูกต้อง
ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ Activity อะไรมันควรจะเกิดขึ้นบ้างเพื่อทำให้มันไปถึงจุดนั้น
อืม อือฮึ
หรือแม้กระทั่ง แต่ความเฮงของพี่แล้วกันเนาะ
ครับ
ก็คือทุกคนรวมทั้ง HR ด้วย เขาจะเป็นคนบอกพี่เสมอว่าณช่วงจังหวะเนี้ย ควรทำอะไร
อืม
ควรจะเน้นอะไร
ครับ
ทุกองค์กรนะครับ มันเน้น growth ตลอดเวลาไม่ได้
อืม
จริงไหม
มันมีต้องมีจังหวะดึง แล้วก็ชกดึงแล้วก็ชก
มันก็ดึงแล้วก็ชกดึงแล้วก็ชก
ครับ
เพราะว่ามันตึงเกินไปมันก็ขาด
ถูกต้อง ต้อง
ถ้าช่วงนี้ดูแล้วไม่ไหว
ครับ
เดี๋ยวตอนหน้าเรามาคุยกันดีกว่าว่าเพราะอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าไม่ตอบโจทย์ CEO สิเพราะ CEO ต้องการโตตลอดเวลา
ก็พนักงานก็เหนื่อยไปนะก็คนเหมือนกันน่ะใช่ไหมล่ะ
เราทำไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ ก็คุยกัน EP หน้าไหมเรื่องนี้
แล้วมาคุยกัน EP หน้าไหม
โอเคได้งั้นวันนี้อ่ะโอเคผมขอ wrap up วันนี้เลยก็คือวันนี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องของ เราเนี่ยในฐานะ CEO เราจะเลือกพนักงานที่เก่ง หรือ
ไว้ใจได้
ไว้ใจได้ สรุปเลยวันนี้ การที่จะเป็นคนที่ไว้ใจได้มันไม่ใช่แค่ว่า เราไปเป็นลูกรักเขาอู้ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมกับท่านไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่เป็นคนที่จะทำยังไงที่จะตอบโจทย์กับผลลัพธ์ที่องค์กรต้องการและจะสื่อสารกับหัวหน้าแผนกหัวหน้าองค์กรหัวหน้างานอย่างไรต่างหากล่ะถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ ด้วยการ managing up ขึ้นไปเพราะว่าเราก็ต้องสื่อสารด้วยว่าเรามี1
ถูกต้อง
2 3 4
อ่ะ
เยอะเกินไปคุณเอาอะไรก่อน
ครับ นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าทำแบบนี้มันจะไม่ได้นะ
อือฮึ
แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ และคุณทำแบบนี้คุณจะได้แต่มันอาจจะอ้อมสักนิดนึง
อือฮึ
แต่เราจะทำให้ได้
ดังนั้น เทคนิคตรงนี้ที่พี่บอกคือถ้าใครที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่แล้วเอาไปใช้ผมเชื่อว่าคำว่าลูกรักของคุณจะเปลี่ยนไป
ใช่
แล้วคุณจะกลายเป็นลูกรักมืออาชีพ
ถูกต้อง
ผมนิยามคำใหม่เลยลูกรักมืออาชีพ
ถูกต้อง
วันนี้ครับก็ขอบคุณนะพี่บีเวอร์กรวิทย์คณยอนะครับที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมนะแล้วก็
อ่า
EP หน้านะครับ EP หน้าเราจะคุยกันเรื่องอะไรวันนี้ผมทิ้งท้ายไว้แล้วว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรนะครับวันนี้ใครที่ฟังอยู่และมองว่าเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับให้ช่อง CEO เฮงซวยด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสาชนศรีปัญญาครับ
กรวิคานิออครับ
พบกันใหม่ EP หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ